ไปยังไงมั่งใดเขาน้ำตามปลาแล้วหมดแล้วตัว
แล้วเหมือนเราครับ
แล้วหมดแล้วเนาะถือกน้ำท่วมน้ำไข่เจ้าบ่วังหัน
คืออยู่
ถือกบ่ ถือกคือกันเนาะแต่ว่าทางพุ่นคือสิลงหมดแล้วเนาะน้ำเนาะ
ครับ
บ้านหน้าล้อมตำบลใดก่อน
ตำบลพระยืนอำเภอพระยืนครับ
จังหวัดขอนแก่น
ครับ
เบอร์โทรครับ
0801903843
เอาพี่น้องเฮามีหยังก็โทรมาเว้าจาโอ้ร่วมกับเพิ่นเอาเด้อพี่น้อง กำลัง เสียขี้ตมอยู่พอดีนะครับผมเอาแบบซี่ละนะครับ กำลังอาบน้ำ นี่จักหน้อยเด้อพี่น้องเด้อช่วงมาแต่เช้านะครับผมลางเที่ยกะ บ่ทันการทันงานนี่ละพี่น้องเฮา เฮ็ดงานไปนำถ่ายคลิปควายไปนำนะครับผมบางครั้งก็ฟ้าวอยู่นะครับผมมาเบามา ลูกทางใดนี่เบา
ลูกเบิ้มครับ
ลูกเบิ่มติปุ้ย นั่นแท้นี่ เห็นหงบ่เนี่ย
พับหน้าพับหลัง
<laughs> โอ้
พับหน้าพับหลังผู้เฒ่าไว้
โอ้ ครับผมลูกเบิ้มพันล้านมีใบมีหลอดเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งคักๆก่อน คลอด เท่าไหร่เนี่ย26ติ26 สิงหาติ แม่นบ่
ครับ
26 สิงหาคม64 65สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาปี4 เดือนครับ <laughs> ปี4 เดือนลูกเบิ้มพันล้านเด้อพี่น้องเด้อพุ่นล่ะ นี่ เบิ่งตามันตาแป๋วนกเป็ดน้ำแต่นี่มีขวัญสองทางดอกหนึ่งเอี่ยวอยู่ กำไรเก้าด้านหลังกำไรหาด้านหน้าครับพี่น้องเคยวัดส่วนสูงเบาๆ
132ครับ
132เนาะ แม่เขาสิเป็นแม่บ้านเนาะแม่พัฒนาเนาะแต่ว่าพอนี่เป็นเบิ่มเด้อพี่น้องเฮาโอ้ให้เบิ่งทางนี่เด้อนี่สุดยอดเลยนี่งามๆเลยพี่น้องเฮาควายปี4 เดือนแต่ว่าใบนี่โอ้เบาเอาอีหยังเคลือบไว้ดีๆเด้อเด้อ <laughs> ได้นั่งทางในเบิ่งเด้อพี่น้อง
ไปโตแห้ง
แต่ว่าใบของเราล่ะเนาะ
ครับ
นี่พี่น้องเฮาให้เบิ่งบันไทยเด้อ นี่คุณ พี่น้องเบิ่งผู้เบิ่งบันไทยเป็นกับเบิ่งนะครับผม มักใหญ่มักน้อยก็ว่ากันไปครับแต่ว่าโอ้เขาทาครับพี่น้องเฮา มีขวัญตกสวงขวัญหาบเงินหาบทอง จับเรื่องเนาะเบาเนาะ
ครับลึง
คนเขาควายใหญ่วงเขา ขั้นซ้อนครับพี่น้องเฮาเอาเท่าใดเบ้าหน่อย
ตัวนี้เปิด 170,000ครับ
170,000ลูกเบิ่มพันล้านครับพี่น้องเฮา ผมก็บ่มีแนวบรรยายดอกข้ออ่องเงึกเบิกเผาผูกโบตาแต้มแก้มจ้ำตาสวยพี่น้องเฮาตาสวย พุ่นล่ะ ตาสวยตาแป๋วตามสไตล์ลูกเบิ่มละพี่น้องเฮา อาบน้ำใหม่ๆผมก็สิไปทำงานครับผมก็เลยบ่ค่อยอยากเข้าปานใดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าให้พี่น้องเบิ่งแจ้งๆนี่คือลูกเบิ้มพันล้านครับพี่น้อง132มันบ่กว่าเบา
ครับ
วัดเบิ่งแล้วเนาะ
ครับ
132พี่น้องก็มาวัดเอาครับ แต่ว่านี่จูงอ้อมจักหน่อยเบาจูงอ้อมจักหน่อยนะมุมนี้มันแจ้งไหมจูงย่างอ้อมเบิ่ง จูงย่างอ้อมมุมนี้
พอแล้ววัดได้133
อ๋อ133เนาะ
ครับ
นี่สุดยอดเลยเบิ่งพี่น้องเฮาเบิ่งสวดเบิ่งทรงเด้อผลเล็บม่นดีดีครับสวยงามเลย170,000คุยกันได้เนาะ
ครับคุยได้ครับ
คุยได้เด้อพี่น้องเด้อลูกเบิ้มพันล้านสวยงามครับผม เบ้าหนุ่ยหน้าล้อมเนาะ
ครับ
บ่ได้พ้อกันดนเบอร์โทรเจ้าเบอร์ใดก่อน
0801903843ครับ
เอาพี่น้องเฮาเบ้าหนุ่ยหน้าล้อม ตำบลพะยืนอำเภอพะยืนขอนแก่นครับพี่น้องเฮามื้อนี้เปิดศักราชใหม่มาพ้อกันแล้วหลังจากที่บ่ได้พ้อกันดน เอามากำนั่นกัน2เบิ่มเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้อันนี้เบิ่มน้อยครับพี่น้องเดี๋ยวมีเบิ่มใหญ่กำลังอาบน้ำอยู่170,000คุยกันได้เนาะเบ้าเนาะ
ครับ
เอาโอเคครับผมพี่น้องเฮามาเบิ่งอันนี้เบิ่มใหญ่เด้อบัดนี่ฟังหันเบิ่มน้อยนะครับผมบัดนี้เบิ่มใหญ่ตัวนี้ใบมันเด้น้องลาเอามาเบิ่งดู
พุ่นย่างอะพุ่นหนุ่ย
นี่ย่างมาพี่เบา
หนุ่ยจูงไปพุ่น
จูง อย่าไปเหลียวเบิ่งหน้ามันจูงควาย <laughs> เอาพ่อเราพ่อเอานี่ละเฮานี่พี่น้องเฮานี่เด้อให้เบิ่งแจ้งๆงามๆตัวนี้พ่อ145บ่เบา
บ่ทันได้วัด
บ่ทันวัดเบิ่งจักเที่ยเนาะแต่ว่าตัวนั้น133ตัวนี้ตรง140ขึ้นอยู่แล้วพี่น้อง
ขึ้นอยู่แล้ว 140
ดีบ่ดีถึง145เด้อนี่เพราะว่าสูงกว่าตัวนั้นเกือบ ห่วยว่ามัน10เซนพุ่นติ อันนี้ใบเพิ่นคือใบน้อยนี่เบิ่มพันล้านคือกันเด้อพี่น้องนี่ เบิ่มใหญ่เลยเด้นี่ คลอด10 ธันวาคม 63 2 ปีแล้วครับมีอาการติดสัตว์ไปหน่อย บ่ทันมีเนาะ2 ปีพอดีครับพี่น้องมื้อนี้วันที่9เด้อพี่น้องเด้อ
ฟันบ่ทันลนจักเล่ม
โอ้มื้อนี้วันที่9แต่ว่าไปเขาแก้วเด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นบ่นี่นี่เหลี่ยมมงเลยนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ ข้อสามอ่องป่องข้อเขากำไรหากำไรเก่าด้านหลังกำไรหาด้านหน้าเอามาห่มเบา โอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้องเฮาพุ่นล่ะ พุ่นขวัญสองทาง พุ่นเขาควายใหญ่ โอ้ตาเยี่ยวเด้นี่หน่วย
ครับ
ตาเยี่ยวเด้อพี่น้องเด้อโตน้อยนั่นตาแป๋วอันนี้ตาเยี่ยวครับ พุ่นเขาควายใหญ่วงเขาขั้นซ้อนใหญ่นะครับพี่น้องเฮาสวยสูงพร้อม นี่ควายใหญ่ๆจังซี่พี่น้องเฮานี่ได้รวบแต่ว่าคันแม่นแห้งก็นี่สิรวบให้เบิ่งอยู่พี่น้อง นี่เปียกเด้อครับผม
เปียกเล่นกลม
โอ้สูง มีขวัญหาบเงินหาบทองนะครับพี่น้องหันหาบเงินหาบทองขวัญตกสวงพุ่นมันตบแต่ละเทียดิ <laughs> หางยาวผัวเด้อพี่น้องตัวนี้ว่าเท่าใดเบ้าตัวนี้
ตัวนี้ลังไม้ครับ
หลังไหม
ครับ
คือบ่ว่าออกมาโลด <laughs> ฮะ79เนาะ เอาว่าไปเลยพี่น้องเฮา790เด้อ มันต้องปานนี้ครับพี่น้องเพราะว่า ควายมันเบอร์นี่แหม คือยังที่ว่าผมลงใน Facebook ไป2ตัวเบิ้มพันล้านกับบิ๊กอุทัยนะ พี่น้องถามผมว่าคู่นี่35ให้บ่จันว่าซั่นเฉพาะตัวเดียวนี่ก็หลัก7แล้วนะครับ2แม่นั่นนะครับแต่ว่านี่แม่เดียวนี่เพิ่นเปิด79นี่คือ790,000นี่พี่น้องคุยกันเอาเด้อ เพราะว่าขันเฮา บ่มีปานนี้เฮาก็ต้องสร้างเอาครับพี่น้องแต่ว่าถ้าเฮาถึง เฮาสู้เพิ่นไหวก็มาคุยกันแต่ว่า79นี่คุยกันได้เนาะบ่าวเนาะ
ครับคุยได้
คุยกันได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า มันเบอร์นี่แหมพี่น้องเฮาก็ถามเจ้าของเบิ่งว่าถ้าเฮามีควายเบอร์นี่เฮาสิเอาเท่าใดนะครับผม
แข้งขาดี
แม่นครับ
ยาวพร้อม
มันหายากครับพี่น้องนี่มันควายสายประกวดสายนั้นเลยเด้นี่ลูกเบิ้มพันล้านนี่ สูงบ่ต่ำก็ร้อย หมายว่ามัน145แล้วพี่น้องแต่ว่าผมบ่ได้วัดเด้ พอผมเบิ่งจากตัวนั้นตัวนั้น133ตัวนี้สูงกว่าเกือบ10เซนครับ พุ่นล่ะโอ้ยมางามคูแท้เบาให้เบิ่งคักๆได้เบิ่งเยอะจ่อยหันละพุ่นล่ะสองเบิ่มเลยเด้อพี่น้องเนี่ยพุ่นล่ะงามแฮงเด้อ79คุยกันได้เนาะเบาเนาะโอ้ยให้เบิ่งพี่น้องเฮาพุ่นแข้งขาถุงเท้ายาวเฟื่อยเรียบม่น ตาเยี่ยวอันนี้ตาแป๋วอันนี้ว่าเท่าใดก็170,000อันนี้790,000พี่น้องมันต้องปานนี่ละนะครับผมให้ฮู้ๆกันไปเลยครับพี่น้อง อันบ่ซั่นมันค่าใจเนาะเบาเนาะ อันบ่ซั่นก็สิว่าอาจารย์เพิ่นเปิดเท่าใดเปิดเท่าใดคือเก่านะครับเพราะนั้นก็เอาให้ฮู้ๆกันไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ
คุยกันได้หมดทั้งสองตัวแล้ว
นี่ละ เบิ้มพันล้านสองเบิ้มเลยครับพี่น้องเฮามือนี่สวยงาม ไปยังไงมั่งใดเข้าน้ำตามปลาแล้วหมดแล้วตัว
แล้วหมดแล้วครับ
แล้วหมดแล้วเนาะถือกน้ำท่วมน้ำไข่เจ้าบ่วังหัน
คืออยู่นี่
ถือกบ่ <laughs> ถือกคือกันเนาะแต่ว่าทางพุ่นคือสิลงหมดแล้วเนาะน้ำเนาะ
ครับ
ลงหมดแล้ว
ผ่าน 3 เทีย 4 เทียหมด
อ๋อเป็นไดได้ไปตลาดเล่าหน้างามบ่ซุมื้อนี่
บ่ครับบ่
บ่ได้ไปเลยเนาะ <laughs> ไปมื้อนั้นมีควายอยู่15ตัวครับพี่น้อง เป็นตะเลตนเพิ่นอยู่ดอกนะครับผมเดี๋ยวแต่ว่าจักหน่อย หลังปีใหม่ปีหน้าฟ้าใหม่มันก็คงสิดีขึ้นครับพี่น้องก็จังค่อยไปตลาดนำกันช่วงนี้ผม ย้ายที่ทำงานแล้วผมก็บ่ค่อยมีเวลาเด้อพี่น้องเฮาบางกันไกลหลายผมก็ไปบ่ได้ถ้ามื้อนี้ก็มาใกล้ๆกันกับเบ้าหนุ่ยหน้าล้อมเนาะ บ้านหน้าล้อมตำบลใดก่อ
ตำบลพระยืนอำเภอพระยืนครับ
จังหวัดขอนแก่นเบอร์โทรครับ
0801903843
เอาพี่น้องเฮามีหยังก็โทรมาเว้าจาโอ้ร่วมกับเพิ่นเอาเด้อพี่น้องเด้ออยากได้ของใหญ่ของงามมันก็ต้องเบอร์นี่ล่ะพี่น้องเฮา เอางวดหน้าจังว่ากันไหมเนาะบ่าวเนาะมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องสองเบิ่มบ้านหน้าล้อมครับ สวัสดีครับ